ฮัลโหลทุกคน นี่บ้านเราเอง วันนี้นำเสนอสถานที่แห่งหนึ่งที่เราก็เพิ่งรู้จักเหมือนกัน แต่ว่าหลายๆคนก็พากันไปแล้วใช่ไหมล่ะ ที่นี่ก็คือลพบุรีนะจ๊ะ ไปดูกันเลย
ก็การจะไปดูที่สวยๆ ก็เริ่มจากการเดินจ้ะ ก็ใส่รองเท้าแตะเดินไปเลยสิจ๊ะ รออะไร ก็ดูวิวให้แม่นั่งคุยเมามอยอยู่ข้างล่าง แต่เราก็คือเดินจ้ะ เดินขึ้นไปข้างบน คุณแฟนก็เป็นคนถ่ายวิดีโอจ้า เราก็เดินเดินแล้วก็เดินแล้วก็เดินแล้วก็หยุดสักพักหนึ่งตรงที่แบบ เอ๊ะ ทำไมแม่งหนักๆวะ อ๋อ เอากระเป๋ามาทำไม ทำไมไม่ฝากไว้ที่แม่ อันนี้ก็คิด โอเคทุกคน เหมือนเดินเร็วมากอะ อารมณ์แบบเดินเก่งมากจริงๆ ไม่ไง คือแบบว่าทำให้วิดีโอมันเร็วๆ จริงๆ กว่าจะได้แต่ละก้าวคือแบบจะร้องไห้ จริงๆ ตรงเนี้ยน่ะ เดินแค่300เมตรเองนะ แต่ไม่ใช่300เมตรทางราบนะคะทุกคน ทางขึ้นเขาเลยจ้า เอาจริงอะ ข้างบนอะ โอเคนะ วิวดี บรรยากาศดีเลย ธรรมดาแก พอเดินไปนานๆอะ คนเราก็ต้องใช้เอฟเฟกต์ไง ก็คือเดินบลื้อแป๊บเดียวถึงเลย
ถึงกับปากซีดเลยทีเดียวเชียว
อ้าวธรรมดา คนได้ออกกำลังกาย
พอเดินไปถึงสักพักเริ่มอยากใช้ทางลัดแล้วเว้ยแก
อ๋อมีคนกระโดดร่มด้วย
พารามอเตอร์
ไม่ใช่พารานะ ร่มเลย
เปลี่ยนเสียงคนพากย์ซะหน่อย นางอุตส่าห์ขยันถ่ายวิดีโอ อะ ให้นางนิดนึง
ก็ใกล้จะถึงยอดแล้วนะครับ อีกน้อยเดียวนะครับ อีกน้อยเดียว อีก200 เมตรนะครับ ผ่านมาแล้ว100 เมตร มีคนบ่นครับ มีคนบ่น
เอาไง ขาเรามันสั้น ปวดหลายวันแน่เลย
100 เมตรครับ ข้างหน้านี่เอง มีจุดชมวิวผากล้วยไม้ เดี๋ยวเราค่อยไป อันนี้เราขึ้นไปข้างบนก่อน นั่นคือที่หมายของเรา
ทุกคนตื่นเต้นไปกับนางหน่อยจ้านางตื่นเต้นแล้วก็ตื่นเต้นและวิวข้างบนก็คือดีอยู่นะก็หายเหนื่อยอยู่เลยแล้วก็แบบเงียบสงบได้ยินเสียงลมเสียงนก
โอ้โหในที่สุดเราก็ถึงนะครับข้างบน นะ เป็นวิวที่สวยงามนะครับ คุ้มค่าคุ้มค่ากับการขึ้นมาดู
โอเคเลย
ภูซับเหล็กครับ อันนี้คืออ่างซับเหล็ก
เอาจริงอยากให้ทุกคนมานะ เพราะว่ามันก็สวยจริงๆนั่นแหละ ลพบุรีมีแบบนี้ด้วย ไม่เคยรู้จักมาก่อนเลย มากันเยอะๆนะทุกคน